You are listening to Geek Forever podcast. Open your world with technology. This is Geek Daily.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับรายการที่มาอัปเดตข่าวสารเรื่องราววงการธุรกิจ วงการเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจนะครับที่ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Daily สำหรับใน EP นี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับกับบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่อย่าง Google ที่พนักงานของพวกเขาเนี่ยกำลังจัดตั้งสหภาพแรงงาน และแสดงความกังวลเกี่ยวกับทิศทางของบริษัทนะครับที่มีความเปลี่ยนไป ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวนะครับเป็นเรื่องที่ตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์นะครับที่ตัวแทนของสหภาพที่จัดตั้งขึ้นใหม่เนี่ยได้กล่าวว่าเกิดขึ้นหลังจากมีการโต้เถียงเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆของ Google รวมถึงความกังวลในสถานที่ทำงานที่เพิ่มมากขึ้นเกี่ยวกับประเด็นต่างๆ เช่น การเลือกการปฏิบัติ การล่วงละเมิดทางเพศ และการใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ในสัญญาทางทหาร ซึ่งรายงานก็บอกว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังความพยายามในการจัดตั้งสหภาพเนี่ยได้ดำเนินการอย่างลับๆเป็นเวลามาเกือบปี ต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ โดยเฉพาะบริษัทเทคโนโลยีนะครับที่เรามักจะไม่เคยเห็นมาก่อน ที่จะมีสหภาพของแรงงาน เพราะส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในระบบอุตสาหกรรมแบบเก่าๆนะครับที่เป็นโรงงานสายการบิน หรือธุรกิจที่เป็นลักษณะของรัฐวิสาหกิจนะครับอย่างที่เราได้เห็นกันในประเทศไทยก็มีหลากหลายสหภาพแรงงานนะครับที่มีอยู่ในปัจจุบันในรัฐวิสาหกิจต่างๆของประเทศ ซึ่งต้องบอกว่านายจ้างและลูกจ้างเนี่ยดูเหมือนจะมีมุมมองเรื่ององค์กรที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แน่นอนว่าในอดีตเนี่ยสหภาพแรงงานเนี่ยถือเป็นองค์กรที่สำคัญมากๆนะครับในการเป็นตัวแทนของลูกจ้าง เพื่อไปเจรจากับนายจ้างมานานหลายทศวรรษ ในการผลิตยุคเก่าเนี่ยแรงงานเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญต่อการขับเคลื่อนการเติบโตของธุรกิจ นายจ้างเนี่ยค่อนข้างที่จะแคร์ลูกจ้างมากๆ ในการปรับสถานที่ทำงาน การให้สวัสดิการต่างๆ ที่ดีเลิศนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าในยุคเก่าเนี่ยสภาพแรงงานเนี่ยจะมีการก่อตั้งขึ้นในโรงงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรงงานเหล็ก โรงงานสิ่งทอ หรือบริษัทเหมืองแร่ต่างๆนะครับ แต่บริษัทอย่างเทคโนโลยีเนี่ยมันก้าวมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับแม้ตัวสหภาพแรงงานของ Google เนี่ยก็ไม่ได้เรียกร้องให้บริษัทเนี่ยทำสัญญาฉบับใหม่กับเราพนักงานแต่อย่างใด แต่พวกเขาเนี่ยจะมุ่งเป้าไปที่การเป็นตัวแทนของคนงาน และจัดกลุ่มนักเคลื่อนไหวภายในบริษัทแทน โดยสหภาพแรงงานของ Google เนี่ยจะเป็นโครงสร้างใหม่นะครับที่ช่วยให้มั่นใจว่าคนงานของ Google เนี่ยสามารถที่จะผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงในบริษัท ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัญญาจ้างนะครับ รวมถึงการแบ่งประเภทของพนักงานไปจนถึงปัญหาเรื่องค่าจ้างและค่าตอบแทนของพนักงาน โดยตัวสหภาพนี้นะครับจะไม่ใช่เพียงแค่กลุ่มพนักงานของ Google เพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าเป็นตัวแทนของคนงานของ Alphabet ทั้งหมดนะครับ ซึ่งมีบริษัทอื่นๆที่อยู่ภายใต้กลุ่มของ Alphabet ตัวอย่างเช่นบริษัท Fitbit หรือบริษัทรถยนต์อย่าง Waymo นะครับที่ได้รับเชิญให้เข้าร่วมกับสหภาพแรงงานนี้ด้วยต้องบอกว่าประเด็นของสาเหตุหลักๆที่มีการก่อกำเนิดขึ้นของสหภาพแรงงานของ Google ที่เป็นบริษัทเทคโนโลยีที่เราจะไม่ค่อยได้เห็นกันเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากพนักงาน Google กว่า 3,000 คนนะครับได้ลงนามในคำร้องคัดค้านการที่บริษัทเนี่ยมีส่วนร่วมกับโครงการปัญญาประดิษฐ์ของกระทรวงกลาโหมสหรัฐ ซึ่งจะนำไปใช้เพื่อปรับปรุงการโจมตีด้วยโดรนในสนามรบในท้ายที่สุดนั่นเองซึ่งเหล่าพนักงานของ Google เองเนี่ยก็แสดงความกังวลนะครับว่ากองทัพสหรัฐเนี่ยสามารถติดอาวุธที่มีเทคโนโลยี AI ชั้นสูงของ Google และใช้เทคโนโลยีนี้เนี่ยเพื่อปรับแต่งการโจมตีด้วยโดรนและการโจมตีร้ายแรงในประเภทอื่นๆได้ ซึ่งพวกเขามองว่าโปรเจกต์ Maven ที่ Google กำลังทำในส่วนของอาวุธด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำนี้เนี่ยมันเป็นการทำลายแบรนด์และความไว้วางใจของ Google ในหมู่สาธารณชนรวมถึงอีกเรื่องสำคัญนะครับที่มีผู้บริหารของ Google มีการกระทำการล่วงละเมิดทางเพศกับพนักงาน และไม่ได้รับการตอบสนองจากผู้บริหารที่ชัดเจนมากเพียงพอ เพราะผู้บริหารเหล่านี้เนี่ยก็ยังได้รับเงินจำนวนหลายล้านดอลลาร์นะครับที่ได้รับจากบริษัทอยู่ แม้จะมีประเด็นในเรื่องการละเมิดทางเพศเกิดขึ้นก็ตาม แน่นอนนะครับว่าการเกิดขึ้นของสหภาพแรงงานเนี่ยมันอาจจะทำให้ประสิทธิภาพต่างๆ ความคล่องตัวระเบียบของพนักงานเนี่ยอาจจะลดลง เพราะว่าต้องมานั่งกังวลในเรื่องของสหภาพที่เกิดขึ้น และยิ่งอิทธิพลของสหภาพแรงงานหากมีอิทธิพลสูงนะครับ ไม่ว่าในเรื่องของการต่อรองค่าจ้าง หรือการจัดการต่างๆ ที่พวกเขาเนี่ยก็จะดูแลในส่วนของพนักงานเป็นอย่างดีซึ่งมันส่งผลต่อบริษัทใหญ่อย่างชัดเจนนะครับในการขับเคลื่อนธุรกิจของ Google นะครับยิ่งเป็นธุรกิจดิจิตอลธุรกิจทางด้านเทคโนโลยีที่ต้องขับเคลื่อนองค์กรอย่างรวดเร็ว ซึ่งการมีสหภาพแรงงานที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะทำให้ Google เนี่ยเคลื่อนตัวช้าลง ไม่สามารถที่จะตัดสินใจเชิงธุรกิจได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เนื่องจากต้องเกรงกลัวอิทธิพลของสหภาพแรงงานซึ่งต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับกับองค์กรอย่าง Google ที่จะผ่านโจทย์ที่สำคัญในเรื่องนี้ไปได้อย่างไร เพราะเราได้เห็นภาพในหลายๆ ครั้งแล้วนะครับ การมีสภาพแรงงานที่มีความแข็งแกร่ง สุดท้ายเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถที่จะแข่งขันได้นะครับ โดยเฉพาะในเรื่องธุรกิจอย่างเทคโนโลยี แถมในธุรกิจหลักของ Google อย่างการโฆษณาออนไลน์เนี่ยก็มีคู่แข่งอย่าง Facebook นะครับที่จ้องที่จะล้มแล้วก็แย่งชิงเค้กเม็ดเงินจำนวนมหาศาลจากระบบโฆษณาออนไลน์ไปจาก Google ได้ในอนาคตนั่นเองนะครับผมสำหรับเรื่องราวของสหภาพแรงงานก กับ องค์กรของ Google นะครับที่เป็นข่าวเนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวข่าวสารทางด้านธุรกิจวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีใหม่ๆที่น่าสนใจนะครับที่ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Daily ก็สามารถติดตามกันได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ